ผมกลุ่มผมเป็นตัวแทนกลุ่มที่สองครับมา present ในส่วนของ แปดจุดหนึ่ง นะครับ จุดประสงค์ของการทดลองนะครับ การทดลองนี้ ทดลองเพื่อศึกษาการเกิดแก๊สไฮโดรเจนที่เกิดจากปฏิกิริยาระหว่าง อ่าลวดแมกนีเซียมกับสารละลายไฮโดรคลอริกนะครับ ในช่วงเวลาต่างๆครับ
สองนะครับ เขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนกับเวลานะครับสามเปรียบเทียบอัตราการเกิดแก๊สไฮโดรเจนในช่วงเวลาต่างๆครับ อุปกรณ์และสารเคมีนะครับหนึ่งลวดแมกนีเซียมยาว สิบเซนติเมตรสองสารละลายกรดไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดหนึ่งห้า โมลาร์สามกระบอกตวงขนาด สิบมิลลิลิตร สี่หลอดทดลองขนาดเล็ก สอง หลอดครับ
ห้านะครับจุกยางที่มีรูขนาดพอดีกับไซลิงครับหกไซลิงขนาด สิบมิลลิลิตร นะครับเจ็ดอุปกรณ์จับเวลาครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งนาฬิกาหรือโทรศัพท์ครับแปดกระดาษทรายขนาดสามคูณสามเซนครับเก้าขาตั้งพร้อมที่จับหลอดทดลองครับ และเพื่อนๆครับอย่าลืมด้วยนะครับ เราต้องเตรียมเช็ดชู่ไว้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันหลอดทดลองแตกครับ
วิธีการทดลองนะครับหนึ่งใช้กระดาษทรายขัดลวดแมกนีเซียมให้สะอาดสองนำลวดแมกนีเซียมที่ขัดสะอาดแล้วมาขดให้คล้ายสปริงครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับนำเช็ดชู่ที่เราเตรียมไว้นะครับ มาพันรอบหลอดทดลองครับ พันมาพอประมาณนะครับ เพื่อให้ขาตั้งที่หนีบนะครับ ไม่บีบจนหลอดทดลองแตกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับนำลวดแมกนีเซียมนะครับ มาใส่ในหลอดทดลองครับ
ขั้นตอนต่อมานะครับนำจุกยางกับไซลิงนะครับมาต่อกันนะครับแล้วก็กดก้านกระบอกฉีดลงมาให้อยู่ที่ศูนย์มิลลิลิตรนะครับ
ขั้นตอนนี้ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะอาจทำให้แก๊สไฮโดรเจนนะครับรั่วออกมาได้ ฉะนั้นต้องใช้แรงกดที่พอประมาณด้วยครับ
จากนั้นนะครับตวงกรดไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดหนึ่งห้า โมลาร์ขนาด สิบมิลลิลิตรใส่กระบอกตวงจากนั้นเทใส่หลอดทดลองครับ
ในขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ เราต้องทำการรีบปิดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้แก๊สไฮโดรเจนไหลออกมาจนมากเกินไปครับ จะทำให้ผลการทดลองเราผิดเพี้ยนไปด้วยครับ
โดยวิธีการทดลองนะครับเราจะนำกรดไฮโดรคลอริกที่ที่เตรียมไว้นะครับมาเทใส่หลอดทดลองที่มีขดลวดแมกนีเซียมอยู่จากนั้นนำจุกยางมาปิดพร้อมกับจับกระบอกตวงทันทีนะครับ โดยนะโดยในตอนนี้นะครับเราต้องรีบปิดมากๆเลยนะครับเพราะว่าแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยมันจะดัน ตัวจุกทดลองแล้วก็ตัวไซลิงเนี่ยออกได้นะครับเพราะว่าเขามีความดัน และสารนะครับเมื่อทำวิธีดังข้างต้นสำเร็จนะครับจากนั้นเนี่ยเราจับเวลาแล้วก็บันทึกผลได้เลยครับ
จากตารางข้างต้นนะครับ เราจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ จะใช้เป็นปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนนะครับที่ อ่า มิล นะครับ ต่อเวลาครับ ในตัวอย่างนะครับจะเป็นที่ อ่าปริมาตรที่หนึ่งนะครับ เปรียบเทียบได้ของเราจะทำได้เป็นที่ สิบเก้า วินาทีครับ สรุปก็คือการเกิดปฏิกิริยาแก๊สไฮโดรเจนจากปฏิกิริยาการทดลองของลวดแมกนีเซียมกับสารละลายไฮโดรคลอริกนะครับ จะเกิดเร็วมากในช่วงแรกครับ และจะค่อยช้าลงเป็นระยะครับ
ในส่วนของการอธิบายผลนะครับก็คือจากการทดลองเนี่ยแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเราเติมสาร เอ่อเมื่อเราเติมกรดไฮโดรคลอริกลงไปในหลอดทดลองที่มีขดลวดแมกนีเซียมอยู่นะครับแต่เราจะสังเกตได้ว่าทุกครั้งเนี่ยที่แก๊สไฮโดรเจนเกิดขึ้นจะใช้เวลาในแต่ละช่วงไม่เท่ากันนะครับโดยช่วงแรกเนี่ยจะใช้เวลาน้อยแต่พอผ่านไปเนี่ยจะใช้เวลานานขึ้นตามลำดับครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ